เสียงแห่งการลุกฮือกำลังดังขึ้นอีกครั้งในประเทศเล็กๆที่อยู่ระหว่างรัสเซียและยุโรปเบลารุส ประเทศที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่ารัฐบริวารที่ซื่อสัตย์ที่สุดของรัสเซีย แต่วันนี้กลับตกอยู่ในสถานการณ์วุ่นวายที่สุดในรอบหลายสิบปี ภาพของผู้ประท้วงนับหมื่นคนที่หลั่งไหลเข้าสู่ถนนในมินสักเมืองหลวงของประเทศ กำลังถูกแชร์ไปทั่วโลกพร้อมคำถามเดียวกันว่า เกิดอะไรขึ้นในเบลารุสและทำไมปูตินถึงทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ตาชั่งจุดเริ่มต้นของไฟแห่งความไม่พอใจ ต้นเหตุของวิกฤตครั้งนี้ย้อนกลับไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน เมื่อมีรายงานลับจากหน่วยข่าวกรองยุโรปว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเบลารุสเริ่มไม่พอใจประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโก ผู้นำที่ปกครองประเทศมายาวนานกว่า สามสิบ ปี การบริหารแบบเผด็จการการกดขี่ฝ่ายตรงข้ามและการควบคุมสื่อ กลายเป็นเชื้อเพลิงที่สะสมมานานจนถึงจุดที่แม้แต่กองทัพเองก็เริ่มแบ่งฝ่าย ในขณะที่ลูกาเชนโกพยายามแสดงอำนาจและสั่งจับกุมผู้เห็นต่าง เสียงเรียกร้องจากประชาชนกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เราต้องการเสรีภาพไม่ใช่การควบคุมดังก้องทั่วเมืองนี้ เปลวไฟการลุกฮือที่ไม่มีใครคาดคิด กลางดึกของคืนหนึ่งมีการเคลื่อนไหวที่สั่นสะเทือนวงการทหารเบลารุส หน่วยทหารจำนวนหนึ่งในภาคตะวันตกของประเทศประกาศไม่ยอมรับคำสั่งจากรัฐบาลกลาง พร้อมประกาศว่าพวกเราจะไม่ยิงใส่ประชาชนของเราเอง สื่อรัสเซียรายงานทันทีว่ามันคือกบฏในกองทัพเบลารุส และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายระดับชาติ ภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเมืองใหญ่อีกหลายแห่งก็เริ่มมีการชุมนุม ผู้คนถือธงสีขาวแดงขาวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของขบวนการต่อต้านรัฐบาล เสียงตะโกนลูกาเชนโกออกไปดังก้องทั่วเมืองมิน จับมือการตอบสนองของรัสเซียปูตินที่เปลี่ยนไป หลายคนคาดว่าปูตินจะออกมาช่วยลูกาเชนโกในทันที เหมือนเมื่อครั้งที่เกิดการประท้วงในปี สองพันยี่สิบ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง มีรายงานว่าทำเนียบเครมลินปฏิเสธที่จะส่งทหารเข้าช่วยเหลือ และปูตินยังประกาศอย่างชัดเจนว่า รัสเซียไม่สามารถแทรกแซงกิจการภายในของประเทศเพื่อนบ้านได้อีกต่อไป คำพูดนั้นทำให้ทั้งโลกรู้ทันทีว่า ปูตินกำลังหันหลังให้ลูกาเชนโกรอจังหวะเข้าควบคุมโดยไม่ต้องใช้ ปริศนาภายใต้เงาเครมลิน นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าการตัดสินใจของปูตินครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเมตตา แต่เป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนกว่านั้น มีการคาดการณ์ว่ารัสเซียอาจต้องการเปลี่ยนผู้นำในเบลารุส เป็นคนที่พูดง่ายกว่าและสามารถควบคุมได้โดยไม่ต้องใช้กำลัง เนื่องจากลูกาเชนโกเริ่มมีท่าทีแข็งข้อกับมอสโกในช่วงหลัง เขาเคยปฏิเสธข้อตกลงทางพลังงานบางฉบับและเริ่มเปิดสัมพันธ์กับจีน ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับเครมลินอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเกิดการกบฏขึ้นในประเทศปูตินจึงเลือกปล่อยให้มันเกิดขึ้น เพื่อรอจังหวะเข้าควบคุมโดยไม่ต้องใช้ทหาร กราฟที่มีเส้นแนวโน้มลดลงลูกาเชนโกในมุมอับ เมื่อไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียเหมือนที่ผ่านมา ลูกาเชนโกจึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตการเมือง เขาพยายามประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศ สั่งให้กองกำลังรักษาความมั่นคงเข้าปราบปรามผู้ชุมนุม แต่กองทัพบางส่วนกลับไม่ทำตามคำสั่ง คลิปวิดีโอจากโซเชียลแสดงภาพนายทหารคนหนึ่ง ยืนเคียงข้างประชาชนพร้อมกล่าวว่า เราคือกองทัพของประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของผู้เผด็จการ ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และถูกแชร์ไปทั่วโลก